สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้เนาะก็มาเดินเล่นเนาะยามบ่ายแก่ๆนะครับ นะเมื่อวานตอนเย็นก็ไม่ได้มาเมื่อเช้าก็ไม่ได้มานะ เวลานอนมันเริ่มเคลื่อนแล้ว เอฟ ซี นะ แล้วก็ นะ แล้วก็เมื่อวานเขามาทำทางทำทางเสริมนะอืม ก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะครับ ฮะ สงสัยผมคงบ่นไปนะมั้งพูดตรงไปนะเออ ว่าว่ามีพี่คนนึงเขาบอกเขามาคอมเมนต์บอกเออเดี๋ยวเขาก็เอา ดินลูกรังมาใส่ข้างๆใช่ไหม ก็จริงที่พี่แกบอกนะเนี่ยก็เห็นไหมรอยเนี่ยก็ลูกรังอยู่ข้างๆ ก็เมื่อวานมีทั้งคนกวาดแล้วก็มีรถแบ็คโฮนะเขามาเกลี่ยดินเนาะ เนี่ยก็มีแต่รอยเจ้าหน้าที่เขามาทำนะ แต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งว่า ไอ้ตรงซอยบ้านผมอะทำไมถึงไม่ทำมาทำอะไรกับไอ้ตรงทางป่า นะ ก็ดีนะครับทำไปก็ดีเออเวลารถหลบกันมันเหยียบจะได้เหยียบได้เนาะเออ ฮะ แต่ผมบอกไว้อย่างหนึ่งเลย ต่อให้ทำไว้ยังไงก็ไม่ทนเชื่อผม เพราะว่าน้ำป่าเวลามันมามันกัดเซาะหมดนะ เอฟ ซี เจอน้ำกัดเจออะไรก็ไม่เหลือแล้วนะ พูดตรงเลยนะ เอ้ตรงทางนั้นที่ว่ามันเป็นเหมือนขั้นบันไดตรงซอยข้างหน้านั่นน่ะเออเขาก็ทำนะเพราะว่าเมื่อเมื่อเช้าตอนสายๆ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาอยู่นะพอดีไปธุระเนาะ โอ้ยเมื่อวานก็ออก ตลาดวันนี้ก็ออกตลาด เอฟ ซี เข้าอำเภอสองวันเลยนะ เมื่อวานก็ออกตลาดในอำเภอไปซื้อหลอดไฟมาใส่ในห้องให้แม่นะ อืมเอาตาหวานไป พอมาเมื่อวานตอนเย็นพ่อเพื่อนบอกเออ เสียงวดรถให้หน่อยนะ งวดรถซาเล้งแก น่าจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไว้อ่ะ อืม ก็ไปเสียงวดรถซาเล้งให้แกนะก็เมื่อเช้าสายๆก็ไปมาแล้วนะ ไปมาเรียบร้อยนะครับ โอ้ผมเนี่ยไม่ได้นอนโง่ๆสักวันเลยนะ มีแต่อันนั้นอันนี้ มีแต่อะไรทำก็ไม่รู้นะ เอ๊ะ แล้วหมาใครไม่อยู่ข้างล่างวะน่ะ นี่เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นะ หมาเนี่ยอยู่ข้างล่าง <laughs> ลงไปไงก่อน ไม่มีไม่มีคนด้วยนะเนี่ย แม่ เด็กจันไรไหนแม่งออกตัวล้อฟรีงี้วะ นะ เอฟ ซี ก็อย่างที่ผมบอกแหละมาผมไม่ได้แช่งนะ แต่ทำไปแต่ทำไปก็แค่นั้นนะครับ อยู่ไม่ทนหรอก เดี๋ยวก็ เละเหมือนเดิมนะครับนะ เจอฝนหนักๆมาสักวันก็เป็นร่องเหมือนเดิมนะ ไอ้ตรงทางเข้าบ้านที่ผมเอารถตาหวานเข้าออกอ่ะ แก แกแกแกก็ทำให้ใหม่แต่ว่าแกทำเสริมให้ใหม่แต่ว่าดินอ่ะฝั่งที่บ้านผมอ่ะมันมันต่ำกว่าเนี้ยเนี่ยไอ้นี้ไงถือว่าเออ เนี่ยเนี่ยต่ำก็คือต่ำประมาณนี้แหละเนี่ย โอ้ยรถผมโดดลงมันไม่ยุบหมดวะ เนี่ยต้องไปเอาเสียมมาจอบมาเกี่ยใหม่นั่นน่ะ เดี๋ยวเราให้รถวิ่งเรื่อยๆก่อนนะ เฮ้ยมีหมาขึ้นมาแล้ว พาโจไปดูหมาเนี่ย แม่เสียงกระดิ่งแม่งโคตรดังเลย เอฟ ซี นี่ปอกคอ <laughs> ไอ้โจได้ปอกคอใหม่นะ เอฟ ซี ไม่ได้ซื้อใหม่ให้มันนะ ซื้อมาไว้หลายปีแล้ว นะ อ่ะมันวิ่งหนีไปไหนแล้ววะ วิ่งอยู่ในป่านะโอ้โอ้เอ้ย โจเจอศัตรูแล้ว โอ้ยโจมันวิ่งไวดีเว้ย ไม่ทัน <laughs> โจไล่ไม่ทันโจกลับมาแล้ว เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะเออคิดว่าเขาน่าจะเป็นหน่วยงานคนละหน่วยกันแหละที่จริงไอ้แบบเนี้ยน่าจะทำซอยผมด้วยมาทำอะไรจนซอยในป่า แต่มันดินมันก็ยุ่ยนะเขาไม่ได้แบบ ย่ำให้แน่นมั้งเนี่ยเนี่ยผมเหยียบไปเนี่ยยุบไปเนี่ยเป็นขั้นบันไดแล้วเนี่ย นี่แค่น้ำหนักตัวผมนะผมหนักเกือบร้อยโลนะประมาณแปดสิบปลายๆเก้าสิบนี่แหละเนี่ยผมดูผมเหยียบเนี่ยผมไม่ได้แกล้งเขาเนี่ยดูผมเหยียบไปนี่ยุบหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดิเนี่ยตีนเดียวเนี่ย เอฟ ซี เห็นไหม เนี่ยตีนเดียวเองเนี่ยยุบไปหมดแล้ว เป็นตะปักเลยเนี่ย นะก็ยังว่าแหละยังดีกว่าให้รถมาตกนะครับ นะชวนไอ้โจมานี่ดีกว่า เออเออเออโอ้ย โดนไม้ทิ่มอีก โอ้พ่อแม่ไม่ได้เลือดนะมั้ง โอ้มีแก้วด้วยเว้ย เก็บแก้วก่อนนะโอ้ยเอาไม่ออกอีก แม่กลัวตัวเองเดินเหยียบไม่ใช่อะไรหรอก อ้าวโจอยู่ทำไมคุณจะเดิน เนี่ยเนี่ย เอฟ ซี บอกคอยโจที่ไหม ฮะ ก็ปลอกคอไอ้ที่ไอ้โจใส่ก่อนหน้าเนี่ยที่จริงนะ เอฟ ซี ผมจะให้ฟังนะ เอฟ ซี บางคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับ ปลอกคอที่ไอ้โจใส่ก่อนหน้าเนี่ย มันของหมาตัวเก่า มันของไอเนี่ยหมาโกลเด้นมันเป็นโกลเด้นแท้มันของไอ้ไอ้หมูหยอง นะ ไอ้หมูหยองที่แม่ผมเอามาเลี้ยงตั้งแต่โอ้ ตั้งแต่ผมอายุเท่าไหร่ สิบ สิบ สิบสามสิบสี่มั้ง นะโอ้ยตรงนี้นั่งได้วะ นั่งหลบอันนี้สักหน่อยนะ หลบแดดหลบอะไรก่อน แดดไล่ นะ อายุประมาณสิบ สิบสามสี่ประมาณสิบสามวันเออประมาณสิบสามแหละประมาณผมอยู่มหนึ่งนะ ก็ จำได้ว่านั้นน่ะน้าเขาซื้อมาให้ ซื้อมาให้เอหยองนะให้หมูหยอง หมูหยองก็ใส่ไป จน ตอนนั้นไอ้หมูหยองยังไม่ตายหรอก ก็ผมก็ถอดให้มัน มันอยู่ในบ้านใช่ไหมเออ มันยังไม่ตายหรอก ผมถอดออกให้มันก่อนคราวนี้ผมก็เก็บไว้เก็บไว้ข้างๆบ้านตามบ้านนั่นแหละเออ ก็เก็บไว้นานอยู่นะ เอามาใส่ให้หมาหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เคยใส่กับหมาตัวไหนจนหมาตัวนั้นตายนะเออ ก็ใส่ไปใส่มาจนได้เอามาใส่ให้ไอ้ไอ้หน้านม ไอ้หน้านมก็เป็นพี่ของไอ้โจนี่แหละแต่ว่า หมาคนละคอกนะอันนั้นหมาพันธุ์นะโกลเด้นผสมเนาะไอ้หน้านมเนี่ย ก็คือไอ้หน้านมอ่ะจะเอามาเลี้ยง ก่อนไอ้โจนานอยู่นะ ไอ้หน้านมมัน เอามาเลี้ยงประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดนี่แหละแต่ว่าแมวที่แมวที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ เออเอามาเลี้ยงผมเอามาเลี้ยงไล่ๆกันกับแมวชุดที่แล้วนะ มันไม่เลี้ยงไล่ๆกันกับแมวชุดที่แล้วนะครับ อืม แล้วคราวนี้แมวหายไปหมดก่อนเว้ย แมวเหลือตัวสุดท้าย ก็หายไป ก่อนที่ตาผมจะเสียสองวันนะ แต่ตาผมเสียปีสองพันยี่สิบสองอ่ะเออ แล้วแมวอ่ะ ที่มันมาคลอดลูกแม่แมวที่มันมาคลอดลูกไว้เลี้ยงที่ให้ให้ที่บ้านผมเลี้ยงเนี่ย เออมันมาคลอดไว้จำได้เลยไม่รู้ไปคลอดตอนไหนเพราะช่วงสงกรานต์อ่ะผมไปเล่นน้ำเออ ผมไปเล่นน้ำเว้ย แล้วคราวนี้ก็ไหลอะไรจนเสร็จเรียบร้อยไหลเสร็จละเออกลับมา วันที่สิบเจ็ดไปไหลบางแสนกลับมาคราวนี้ไม่เห็นแม่แมวไอเราคิดเออมันคงไปหากิน ไป ไปไหนของมันเรื่อยเปื่อยแหละเออคราวนี้พอสักพักเฮ้ย ทำไมท้องแม่แมวมัน ยังไง เอฟ ซี ท้องแม่แมวมันมันแบบแบบ มันแฟบอ่ะเออมันแฟบอ่ะท้องไม่ป่องเว้ยไอเราก็แปลกใจ ก็เลยคิดว่ามัน เรียกแม่มาดูคิดว่าเออมันคลอดลูกก็แหละ พอสักพักน้อย เอฟ ซี มันก็ไปออกมันก็ไปคาบลูกมันมาทีละตัวสองตัวเลยคะเนี่ยฮะ จำได้ว่ามันตั้งแต่มาคาบมาครั้งแรกอะ ประมาณสี่ครั้งอะมันคาบมาคาบไปนะ คราวนี้ผมก็พูดภาษาคนเนาะไม่รู้ว่าแมวมันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะ ผมบอกเออไม่ต้องเอาไปไหนแล้วให้ให้อยู่นี่แหละเออ อยู่นี่จะได้ดูแลไปที่อื่นดูแลไม่ได้หรอกอะไรว่างี้ผมก็เลยว่างี้เนาะ มันก็ทิ้ง ทิ้งยังไง เอฟ ซี อ่า ทิ้งลูกมันไว้เลยนะ แล้วคราวนี้นะครับ ตอนนั้นตอนนั้นแม่แมวมันก็หายไปเลยไม่รู้หายไปไหน ลูกมันก็เริ่มโตจำได้ว่าลูกมันอะที่ว่าคลอดออกมาจากแม่มันอะที่ผมนับเดือนได้ เออ มันมาคลอดหลังสงกรานต์ใช่ไหมหลังสงกรานต์ก็เดือนสี่อ่ะเออ แล้วคราวนี้ไอ้ปุ๊กลุกเนี่ยผมเอามาประมาณเดือน เดือนหกหรือเดือนเจ็ดนี่แหละเออ นั่นแหละ แต่คราวนี้เว้ย เอฟ ซี มันมีก็มีหลายปัจจัยผมจะเล่าให้ฟังเรื่องมันอาจจะไม่ค่อยไปติดประต่อเพราะมันต้องฉีกเรื่องออกมาแยกเรื่องออกมานะครับนะ คือตั้งแต่ลูกมันคลอดมาใช่ไหมลูกแมวก็จากแม่แมวนะชุดเก่านะเออ ก็ มันคลอดลูกมาก็เลี้ยงไปก็ผ่านไปเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรก็แล้วแต่ คราวนี้เว้ย ผมไม่เห็นอ่ะเฮ้ยเหมือนแม่แมวมันท้องอีกแล้วอ่ะ แปลกมากเลยเหมือนแม่แมวมันท้อง ไม่ท้องมาจากไหนวะ ตอนแรกไอเราก็ไม่ได้สังเกตหรอกสังเกตตรงว่าเฮ้ย เพราะว่าลูกลูกมันจะกินนมแม่มันเหมือนมันลูกมันไม่ยอมหย่านมอ่ะ พอมันจะไปดูดนมแม่แม่มันตบลูกมันเลยนะ เอฟ ซี ตบเลยอ่ะ ผมก็จะทำลูกทำไมเออทำลูกตัวเองทำไม แล้วคราวนี้นะอ่า ตอนนั้น ผมเพิ่งเอาไอ้ ไอ้หน้านมเอามาไว้นอกบ้าน เอาไว้นอกบ้านก็ประมาณเดือนกันยาตุลานี่แหละเออ แม่แม่แมวก็ยังอยู่นะไปไปมามา ก็คือมันเริ่มท้องท้องท้องชุดใหม่แล้วแมวชุดใหม่ลูกชุดใหม่ของมันแม่แมว นะแต่แมวที่ว่าแม่มันคลอดออกมาก็ยังอยู่นะเออ แปลกใจมากเลย มัน มันไม่ท้องมาใช่ไหมฮะมันก็ไม่ได้อะไรคราวนี้มันเห็นไอ้หน้านมนะมันเห็นหน้านมมันตบไอ้หน้านม เอฟ ซี มันไล่วิ่งไล่ตบ ไอ้หน้านมจะตายเอาดิมันร้องเอ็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 งเลยแม่แมวตบ ผมก็ดุ ดุดุแม่แมวตัวนั้น แม่แมวมันเลยคิดว่าเออผมไม่รักมันแล้วอะไรเงี้ยมันก็คิดกับมันไปเรื่อยเปื่อยมันคงคิดว่าเราไม่รักมันจริงๆอ่ะเราดุมันแรงเพราะมันก็ตบหมาแรงเหมือนกันเพราะผมอ่ะไม่ได้อะไรหรอกผมกลัวหมาตาย นะ สุดท้ายแล้วไอ้แม่แมวตัวนั้นก็ ไปเลย ไปเป็นปีสองปีเหมือนกันนะแล้วพอผลสุดท้ายมันก็ไปอยู่บ้านเนี่ยบ้านบ้านอีหลานตัวเวนอ่ะ <coughs> ไปอยู่บ้านอีหลานตัวเวนนะครับ นะ ไปอยู่บ้านอีหลานตัวเวน ก็ไปอยู่จนอีหลานตัวเวนบอกว่าแม่แมวตัวนั้นอ่ะตายแล้วผมก็เลยเออเออ แต่แม่แมวตัวนั้นอ่ะดีนะ เอฟ ซี ตั้งแต่มันอยู่บ้านงงงูไม่มีเข้าบ้านเลย เห็นหนูเห็นอะไรมันตัวเดียวเอาอยู่ทั้งบ้านนะ เอฟ ซี แม่แมวตัวนั้นอ่ะสุดจริงนะ มันไม่เหมือนแมวสมัยนี้หมาสมัยนี้มัน มันใจสองไงไม่รู้นะ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่ก็ยังพอสู้ได้นะครับ ฮะ จริงๆอ่ะแมวแม่แมวลูกแมวที่เกิดจากแม่แมวชุดแรกอ่ะเออ ก็ยังอยู่นะแต่มันหายไปทีตัวสองตัวตอนแรกเลยอีตัวดำ เฮ้ยไม่ใช่ดิลายเสือหายไปก่อน แล้วก็ไอ้ลายเสือน่ะจะเหมือนแม่มันเลย อ่ะสีเดียวกันกับแม่มันนะครับ อ่ะลายเสือหายไปก่อนแล้วก็ ดำหายไปทีตัวสองตัวจนเหลือแต่แมวสีทองตัวผู้ตัวเดียว ตอนนั้นอ่ะ ก่อนที่ว่าจะหายกันไปหมดอ่ะก็เหลือแมว แมวตัวผู้สีทอง แล้วก็ไอ้หน้านมแล้วก็ไอ้โจ้นี่แหละไอ้โจ้นี่เป็นน้องเล็กสุดนะตอนนั้น ก็เลี้ยงผมก็เลี้ยงไปเรื่อย พอผลสุดท้าย แมวก็หาย ไอ้หน้านมก็ตายช่วงประมาณปีสองพันยี่สิบสามพ่อเลี้ยงก็เอาไอ้หมาเอาหมามาเพิ่ม เฮ้ยมันชื่ออะไรผมลืมชื่อมันผมเรียกจะมันเอ๋ว่านี่เอ๋บักฮัมน้อยเออ เอามาเลี้ยงได้ไม่กี่เดือนมันก็ตาย สุดท้ายเหลือแต่ไอ้โจเนี่ยเหลือแต่ไอ้โจตัวเดียวเลย นะโอ้ เอฟ ซี เอ้ย ตอนนั้นนะแต่ละมือแต่ละดี ผมนี่โอ้ต้องเจอกับงูเจอแกะอะไรก็ไม่รู้ นะ พูดตรงๆนะ ต้นปีนี้ก็เจอนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยจำได้เลย งูมันมีอยู่บนห้องน้ำเล็ก อยู่ข้างบน ไม่รู้มาหลังคามันมายังไงผมไม่ฉี่ผมตกใจเลย พอโทรเรียกหลานตัวเวนตาไม่อยู่อะไรใช่มันมาช่วยตีมันก็ไม่มาเออเจริญเถอะกู ไอ้โจก็ไม่กล้ามันมามันก็สู้ไม่ได้หรอกนะมันก็กลัวเหมือนกัน ผมก็เลยแม่งจะใส่เดี่ยวซะไม่ไปตอนไหนไม่รู้ ก็ปีนี้ถามว่ามีไหมก็มีนะ ก็จำได้เดือนกุมภา เดือนกุมภานี่โอ้ขู่ฟอฟอเลย แต่แรกผมว่าผมไม่ไหวหรอกผมก็เลยเรียกตาข้างบ้านมาช่วย ญาติกันเนี่ยคราวนี้ ตาข้างบ้านก็เออตามองไม่เห็นหรอกแกก็เลยเรียกน้าน้าน้าแท้ๆของอีหลานตัวเวียนอะเรียกมาช่วย แกก็เรียกให้ เออแกก็น้าแกก็มาช่วยตีช่วยอะไรเนาะเออ แกก็มาช่วยตีเนาะเออ เดือนกุมภานะ รถอะไรวะ โอ้ รถอะไรสิบโล มองไม่เห็นหรอก นะเดือนกุมภานี่ก็เจอแล้วหนึ่งตัว มีนานะ มีนาก็เจอใน เอฟ ซี แต่ว่ามีนาไม่ไม่ไม่ค่อยโหดเดือนมีนาไม่ค่อยโหดนะ พอเมษา ไม่มี พฤษภาเนี่ยที่เจออ่ะ โอ้ยขนาดไอ้โจ้แบบไอ้โจ้ยังกลัวตัวใหญ่ มันยืนเห่าอยู่ตรงแคปอะตรงแคปรถตาหวานอะมันกระโดดยาวมากเลยกระโดดยาวจากแคปอะ กระโดดมาถึงกันชนหน้าน่ะไอ้โจ้กระโดดมา เออ มันก็กลัวมันมันเหมือนกันอะ ว่ามันมายังไงก่อนเออ พอเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยนี่พรุ่งพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนของเดือนแปดแล้วก็ไม่มีนะ ก็แมวนี่เหรอปีนี้ก็ที่เอามาเลี้ยงตั้งแต่เดือนมีนา เนี่ยตั้งแต่เดือนมีนามาเลย แมวก็ให้อยู่นอกบ้าน นอกบ้านเต็มๆเลยก็เดือนมิถุนายนนี่แหละเออ นะ จำได้เลย เดือนมีนาน่ะที่ว่างูเข้าอ่ะ จำได้ว่าวันนั้นอ่ะ เพิ่งเอาแมวมาเลี้ยงนี่สี่วัน จำได้คากระบาลเลย เอฟ ซี นะไม่ผมไม่ได้จำผิดเลยจำได้คากระบาลเลย นะ เอาแมวมาเลี้ยงที่สี่วันนะครับ งูเข้าบ้านตอนแรกผมตื่นมาก็สิบเอ็ดโมงมั้งตอนแรกเหมือนนี่เสียไอ้โจ้เห่าไอ้โจ้มันเห่าอะไรของมันแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วก็หลับเนาะ เคี้ยวมันเห่าคนเห่าอะไรไปเรื่อยเลย ตอนนี้เราก็เว้ยเราตื่นมาปั๊บมันช่วงตื่นพอดีอ่ะมันไม่ใช่แล้วมันมันผิดสังเกต มันผิดสังเกตเนาะก็เลยลุกขึ้นมาหยิบไม้มาเลย งูมันไปอยู่ตรงข้างช่องข้างบ้านอะตรงห้องนอนแม่ผมอะแต่มันอยู่นอกบ้านนะ เออ ก็ไปช่วยโจ้ตี ไอ้โจ๊กก็กัดด้วยผมก็ตีด้วย ก็ งูก็ตายเหมือนงูนะมันมันมันไม่ค่อยสู้ เออ แล้วก็ที่มาเจอ เดือนพฤษภา จำได้เลยวันนั้นอ่ะเป็นวันที่เก้าวันที่เก้าพฤษภา ประมาณบ่ายๆตอนนั้นจำได้เพิ่งเอาแมวเข้าบ้านไปประมาณสิบโมงประมาณบ่ายโมงงูเข้าบ้าน แล้วก็ไม่กล้าดิคันนี้ งูตัวใหญ่มากเลย เออ แล้วก็ไม่กล้าเหมือนกันวะ โทรบอกใครก็แล้วก็ไม่มีใครมาเนาะ เออ พอจะเอาใส่แม่งก็ ไปแล้ว นะ ก็ต่อไปนี้นะสงสัยคงจะ ดีขึ้นมาหน่อยนะ เอฟ ซี นะสงสัยคงจะดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่า แมวแล้วก็แมวผมแม่งท้องหมดเกือบหมดทุกตัวเนี่ย นะ เดี๋ยวก็คลอดลูกมาให้เลี้ยงแล้วนะ อืม นะครับนะ นี่ถ่ายมาเท่าไหร่เนี่ยเกือบยี่สิบนาทีแล้ว ณเวลาถ่ายคลิปก็สี่โมง ประมาณสี่โมง แต่ตอนถ่ายคลิปจริงๆอ่ะมันบ่ายสามห้าสิบเก้า ถ่ายจริงๆก็ นะ ถ้าสมมุติสี่โมงก็ตอนนี้ก็สี่โมงยี่สิบแล้วเนี่ยนะ ที่จริงอะว่าจะผมว่าจะกลับบ้านแล้วเนี่ยว่าจะจบคลิปแล้วนะไม่รู้จะ พูดอะไรนะครับหมดเรื่องพูดแล้ว <laughs> นะ บรรยากาศไม่ได้ด้วยมันยังร้อนๆอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มีแดดก็ช่างเหอะนะครับ รถอะไรมาอีกวะ เอาไอ้สิบล้อหกล้อสิบล้อคันเดิมนี่วะ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ